ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราขอนำเสนอรีวิวเชิงลึกของ Suzuki Carry Pickup รุ่นปี 2025 รถกระบะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมันและความทนทาน โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และการใช้งานเชิงพาณิชย์ ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Suzuki ได้มีการปรับปรุงให้ตอบโจทย์ความต้องการยุคใหม่มากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่ายและราคาที่จับต้องได้ เริ่มกันที่ภายนอก Suzuki Carry Pickup 2025 ยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมคลาสสิกเช่นเดิม แต่มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อย ให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดันขึ้นไฟหน้าฮาโลเจนถูกออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัย ในเวลากลางคืนตัวถังถูกสร้างบนโครงแชสซีแบบขั้นบันได และ ladder frame แข็งแรงรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีมา พร้อมขนาดตัวรถที่กระทัดรัด ช่วยให้ขับขี่ในตรอกซอกซอย หรือในตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่านได้อย่างคล่องตัวพื้นที่กระบะด้านหลังยังคงกว้างขวางรองรับของชิ้นใหญ่และหนักได้สบาย ระยะความสูงจากพื้น ground clearance ประมาณ 160 มิลลิเมตร ทำให้ลุยถนนต่างจังหวัดหรือพื้นผิวขรุขระได้ โดยไม่ติดขัด ถือเป็นรถคู่ใจสำหรับงานหนักอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ Suzuki Carry 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน K15B ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 97 แรงม้า และแรงบิด 135 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและส่งกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้บรรทุกของเต็มคันนอรถก็ยังวิ่งได้ดีมีแรงดึงและความนิ่งในการขับขี่จุดเด่นสำคัญคือความประหยัดน้ำมัน โดยทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานขนส่งในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Carry 2025 ยังคงเรียบง่าย แต่เน้นการใช้งานจริงเป็นหลัก Suzuki ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความหรูหราภายในรองรับผู้โดยสารได้2คนมาพร้อมเบาะผ้าคุณภาพดีนั่งสบายและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเช่นเครื่องปรับอากาศพวงมาลัย power และหน้าปัดมาตรวัดแบบอนาล็อกเรียบง่ายแผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมองค์ปุ่มควบคุมพื้นฐานต่างๆมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวางช่วยให้การขับขี่ระยะไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของและที่เก็บอุปกรณ์ขนาดเล็กเพิ่มความสะดวกในการใช้งานสำหรับรถเพื่อการพาณิชย์คันนี้ ในด้านราคา Suzuki Carry Pickup 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ในกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์ ขนาดเบาโดยขึ้นอยู่กับรุ่น และภูมิภาคราคาจะอายุที่ประมาณ 1.7 ล้านถึง 2 ล้านรูปีปากีสถานราคาที่แข่งขันได้นี้ผสานกับบริการหลังการขายที่แข็งแกร่งของ Suzuki และความพร้อมของอะไหล่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก จบการรีวิวสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม NG Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถแบบละเอียดเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า